รีวิวแตงโมคริมสันเรดตัวนี้เป็นสายพันธุ์แตงโม F1 ของบริษัทศรแดงนะครับนะโทนี่ไปซื้อมาโดยตรงจากน้าสงเกษตรกรผู้ปลูกแตงโมคริมสันเรดที่สวนแตงโมจังหวัดอยุธยา แตงโมคริมสันเรดจะมีรูปทรงยังไง รสชาติจะอร่อยถูกปากผู้บริโภคหรือเปล่า มาติดตามคลิปนี้กันดูครับ อ่ะนะครับจากคลิปก่อนนะครับนะโทนี่ไปสวนแตงโมมานะครับ แล้วก็เนี่ยครับไปซื้อแตงโมมางบ 500นะครับ ได้มา 30 ลูกนะครับอันนี้ก็แจกจ่ายไปบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวลองมากินเองดูบ้างนะครับ ว่าคริมสันเรดนะครับ สายพันธุ์นี้ยังไม่เคยลองนะครับ ดูนะครับว่า จะอร่อยหรือเปล่านะครับ ออกเหลืองๆนะอันนี้ได้ไหมมา ดูแข็ง เคาะเคาะใช่ไหม อันไหนดี อันนี้น่าจะดีนะครับ เนี่ยอันนี้เอานี้แล้วกันนะครับ ลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับป่ะ นี่ครับคริมสันเรด นะครับ ลองดูนะครับว่าจะอร่อยไหม นี่นะครับ อันนี้ก็ประมาณ2โลได้มั้งครับ2โลได้นะครับอ่ะ อันนี้ก็คือสมาชิกครอบครัวนะครับ นี่ สภาพมีแตงโมมาฝากนะครับ เดี๋ยวมาลองปอกแตงโมกันดูนะครับว่าคริมสันเรดจะอร่อยหรือเปล่า พร้อมไหม
ไม่พร้อม
เอามีดมา มีดปอก
เรากินข้าวกันแล้วคุณพ่อ
เหรอแล้วคุณพ่อกินอะไรคะ
ไข่พะโล้
ว้าว นี่ครับผม เดี๋ยวเรามาปอกกันดูนะครับแตงโมคริมสันเรดนะครับมา เอานะครับตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับ
ไหนเดี๋ยวฉันดูให้ว่า
เป็นไงครับปึ๊บ เขาบอกว่าเนื้อเปลือกเขาจะหนานะคริมสันเรดเนี่ยข้อดีนะครับเขาจะเก็บไว้ได้นานถ้าเปลือกหนานี่โอ้ หนาจริงไหมดูดิ เนี่ยดูเปลือกเขาดิเห็นปะ เนี่ยขอบเขาจะหนาเห็นไหม นะครับทำให้ shelf life อยู่ได้นานนะครับ จริงด้วยเนี่ยเห็นไหม นะครับ นี่แล้วการขนส่งก็ดีมันไม่แตกนะครับ ก็ดูเนื้อ โอเคเลยนะครับ เนื้อโอเคเลยครั้งแรกเลยนะครับ ครับ นะครับคริมสันเรดนะครับ
โอ้ฉันก็หู
นี่อันนี้เม็ดน้อยสุด <laughs> นะครับ จัดเม็ดน้อยสุดเลย นะครับ นี่
เร็วๆ ไม่เธอดูการ์ตูนแล้วเหรอไม่ได้ดู
ไม่หวานเกินไปกำลังดีอ่ะนะครับ บอกไม่ถูก
ขอกินด้วย
โอ้เด็กอยากกินเลยนะครับ
ด้วย
เด็กอยากกินเลย
มันไม่มีเม็ดขอกินด้วย
ที่ไม่มีเม็ดที่คุณพ่อกินนะ
ขอหน่อย
อ่ะอันไหน
อันนั้น
ที่ไหน
นี่
ที่นี้เลยนะ
โอ้ย
ก็ต้องรีวิวให้ฟังด้วยนะว่าอร่อยไม่อร่อย อ่ะทำไงครับทำไง คุณค่าไป เป็นไงคะ ถ้าไม่มีเม็ดเหรอกินง่ายใช่ไหม
อร่อย
อร่อยไหม อร่อย เต็ม10ให้เท่าไหร่คะ
1,000 น้ำเยอะด้วย
โอ้ ให้ 1,000 เลยเต็ม10นะให้ 1,000
งั้นให้ infinity ก็ได้
โอ้ <laughs> infinity เลยนะครับน้องโต้ชิมไหมน้องโต้เอาไหมอันนี้ไม่มีเม็ดด้วยเอาไหมเดี๋ยวนิดนึงคุณพ่อให้ชิมเอาไหมอ่ะ ชิมไหม เอาไหมอ่ะ ลองดู ครับเป็นไง อร่อยไหม เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ ฮะ9เลยโอ้โหคนนี้กรรมการคนนี้นี่โคตรเคี่ยวเลยนะครับ
น้องนิวกินจนน้ำมันทะลักออกมา
ไหนคะ
เนี่ยน้ำแตงโมชัดๆ
<laughs> ทะลักเลยใช่ไหมนะครับ ทีนี้ลองเอาไปให้ผู้ใหญ่กินบ้างนะครับเมื่อกี้เด็กรีวิวไปแล้วนะครับเดี๋ยวเอาผู้ใหญ่บ้างนะครับอ่ะ ให้คนที่อายุ น้อยก่อนนะครับมา นี่ครับคนนี้ขึ้นไป ขี้มานะครับ นี่ครับ
อะไร
ชิมเลยคริมสันเรดครับคริมสันเรด ปกติชอบกินแตงโมไหมฮะ ชอบนะ
ชอบค่ะ
นะครับ ประทับ
อร่อยมากเลย
อร่อยไหม รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง
อร่อยมาก หวาน เนื้อนิ่ม
ครับ
กรอบ
เต็ม10ให้เต็ม10
แตงโมกรอบ
<laughs> เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับเต็ม10ให้เท่าไหร่ฮะ
ให้15ค่ะ
15เลยนะครับนี่โอ้โหอ่ะชมเลยที นะครับ แหม
ใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วย
<laughs> ฮะ
กรรมการขออีก
อ่ะเดี๋ยวมาคนนี้มั่งคนนี้สวยสุดนะครับในบ้านครับนี่ ดูเลยครับนี่หน้าตานะครับ
น้องนิว
<laughs>
เบนซ์เซเว่นมา
อ่ะ นะครับเอาลองดู กินน่ากินมาก
อยากเล่นดิ
ลองเอาเม็ดออกด้วยนะ เม็ดออกด้วย นะฮะ อร่อยไหม
เธอมานี่มานี่เธอมา
เนื้อโอเคไหม โอเคนะ ถ้าแช่เย็นยิ่งอร่อยกว่านี้นะ
มาตรงนี้ทำท่าปกติเลย
แช่เย็นอร่อยกว่านี้อีกนะครับ
มาตรงนี้
โอเคเต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
มาข้างๆเห็น
อันนี้เหรอ ให้10
ให้10เต็มเลยนะครับผมโอ้โหนะครับสุดยอดเลยนะครับสำหรับ
เดี๋ยวเราจะเต้นท่านี้นะ หนึ่ง
คริมสันเรดนะครับนี่ก็คือการรีวิวนะครับการ
สอง
กินครั้งแรกเลยนะครับของคริมสันเรดนะครับประมาณนี้นะครับเนื้อประมาณนี้ รสชาติก็คือถูกปากถูกใจ
สองสาม
ทุกคนในครอบครัวนะครับถ้าน้าให้นะก็ให้10เต็มเหมือนกันนะครับ10เต็ม 10 นะครับคริมสันเรดนะครับเป็นการรีวิวนะครับเจอนะโทนี่หมกฟางมีความสุข
ไม่พร้อมกันน่ะเอาใหม่เอาใหม่ หนึ่ง happy
happy